สวัสดีค่ะคุณผู้ชม คลิปนี้จะพาคุณผู้ชมมาชมไร่องุ่นฝั่งประเทศเยอรมันนีนะคะเพื่อนๆจ๋าเดี๋ยวจะพามาชมความงามของไร่องุ่นนะคะ แล้วก็พามาดูว่าช่วงนี้องุ่นเป็นยังไงบ้างนะคะ สุกหรือยังนะจ๊ะเดี๋ยวตามมาดูกันเลยค่ะ สวยงามมากๆค่ะเพื่อนๆจ๋า นี่ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆจ๋า เยอะมาก ค่ะไร่องุ่นนะจ๊ะ มีแต่พูใหญ่ๆเดี๋ยวกลับหน้าจอให้ดูจ้ะเพื่อนๆจ๋า นี่ค่ะ องุ่นนะคะ ฝั่งเยอรมันเขาจะปลูกอย่างนี้ค่ะ เอ่อกิ่งเขาจะเอาขึ้นขึ้นข้างบนแบบเนี้ยค่ะ แล้วหน่วยเขาจะลงมาข้างล่างจ้ะ แต่ถ้าเป็นฝั่งฝรั่งเศสค่ะเพื่อนๆจ๋าเดี๋ยวมีโอกาสจะพาไปดูเนาะ ฝั่งฝรั่งเศสค่ะเขาจะเอากิ่งอะค่ะ โค้งโค้งโค้งแบบเนี้ยค่ะเพื่อนๆจ๋าโค้งแบบเนี้ย โค้งสองสองข้างนะคะ โค้งลงมาแบบนี้จ้ะแต่เป็นฝั่งเยอรมันเขาจะ เอาขึ้นแบบเนี้ยจ้ะ แล้วหน่วยเขาก็จะย้อยลงมาแบบนี้ค่ะเพื่อนๆจ๋า ดกมากๆค่ะเพื่อนๆจ๋า สวยสวยมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆจ๋า องุ่นค่ะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆเดินดูเนาะ เยอะมากค่ะ ดกมากๆเลยค่ะ นี่จะเป็นไร่องุ่นหมดเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า เดี๋ยวพาไปดูฝั่งนู้นเนาะ สวยงามมากๆเลยค่ะ เยอะมาก นี่ค่ะ มาถ่ายให้ดูฝั่งนี้น้องเอมานี่ลูก นี่ค่ะ ดกมากๆค่ะเพื่อนๆจ๋า เห็นลูกองุ่นไหมเอ่ย เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูฝั่งนี้ค่ะ แบบโพดโพมากค่ะเพื่อนๆจ๋า คลิปนี้ลาไปด้วยภาพไร่องุ่นสวยๆค่ะเพื่อนๆจ๋าดกๆเนาะ ฝั่งประเทศเยอรมันนีค่ะ ขามฟากมานิดเดียวเนี่ยค่ะบ่ไกลแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋า สวยงามมากค่ะเพื่อนๆจ๋า เดี๋ยวเพื่อนๆพาเพื่อนๆมาดูจ้ะ สะอ่อนเนาะจ้ะ นี่ค่ะเพื่อนๆจ๋า ย้อนแสงไม่เอ่ย นี่ค่ะ ภูใหญ่ๆค่ะเพื่อนจ๋าดกมากๆค่ะ ปีนี้ฝนค่อนข้างตกเยอะนะคะ ถือว่า ถือว่าก็ยังเยอะอยู่นะคะเพื่อนๆจ๋าพืชอย่างอื่นบ่เป็นหน่วยเยอะขนาดนี้ค่ะ แต่ว่าองุ่นก็ถือว่าใช้ได้อยู่เนาะ นี่ค่ะ แบบโพดโพ แตงโมแตงไทย <laughs> พวงแน่นมากๆเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า เนาะพาเพื่อนมาดูค่ะ เดี๋ยวปูถ่ายให้ดูข้างล่างนู้นจ้ะดกมากๆ เดี๋ยวปูกลับหน้าจอให้ดูจ้ะค่ะเพื่อนๆจ๋า เต็มอยู่ค่ะ ค่ะ
Eric, je vais marcher à la maison, quoi.
อุ้ย
Moi, je pars, hein.
นี่ช่วง
Mais